สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบกับผมbabaplayวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่มีกราฟิกเป็น 3D ครับแล้วก็ทำระบบต่อสู้ได้ดีมากๆให้กับเพื่อนๆชาวยุทธได้รู้จักกันนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่าเหลียงซานข้าเจ๋งสุดครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในตัวเกมกันนะครับไปครับ นี่มาปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นมีอาชีพ 4 อาชีพนะก็คือนักดาบที่ skill ได้สุดยอดมากฟันได้แบบสมจริงอลังการกราฟิกเป็น 3 มิตินะครับรองลงมาก็คืออาชีพนักธนูที่มีการยิงแบบระยะไกลนะครับไม่เป็นธนูที่ยิงใกล้นะครับเป็นธนูยิงไกล หลายๆท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันมาแนวใหม่ใช่ไม่ครับผมกำลังจะบอกตัวอย่างของการอวยเกมให้เพื่อนๆได้เข้าใจครับว่าบางทีอ่ะเวลาเพื่อนไปดูเขาเรียกว่าคลิปแนะนำเกมรีวิวมันจะมีแบบพวกอวยเกมครับเหมือนอวยแบบพูดยังไงก็ได้ให้เกมมันดูดีจากเกมกากๆกลายเป็นเกมน่าเล่นในทันตาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูไปเรื่อยๆนะวิธีนี้มันใช้ได้จริงแล้วก็มีหลายคนก็อวยไปเรื่อยครับพอผมเห็น gameplay จริงก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ ก็ตอนทำคลิปทำไมมันน่าเล่นอย่างวะเดี๋ยวผมจะทายว่ากล้ามาเจออาชีพที่ 3 กันนะครับเป็นอาชีพของนักปีศาจที่ออกมาจาก นรกทำให้มีพลังที่สุดยอดมากการออก skill ที่มันยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันในเกมเลยนะนี่คือผมรีวิวคร่าวๆแต่เพื่อนๆต้องไปโหลดเล่นเองนะครับไปนี่ผมจะเข้าไปในเกมให้เพื่อนๆดูครับมาดูกราฟิกอลังการครับนี่ไงมาถึงก็จะแจกเขาเรียกว่า item ให้เพื่อนๆแล้วก็ทำให้เพื่อนไม่ต้องเติมเยอะครับสายฟรีก็เก่งได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวละครผมมันเป็น3มิติแล้วมี skill ที่อลังการมากอย่างเช่น skill การทุบพื้นขนาดนี้และฟันประมาณนี้เลยนะครับมีภาษาไทยด้วยเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดภาษาไทยได้ทำให้เล่นเกมได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับมันต่างจาก MMO เกมอื่นมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับแบบจากใจนะก็คือเป็นเกมระดับเกรด B ครับไม่มีอะไรแล้วก็คือเพื่อนๆก็เล่นไปก็คือ ผมบอกเลยเป็นเกมแบบทั่วไปใช้คำว่าเกรด B ไปเกรด A ไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแยะครับคือผมเนี่ยจะบอกเกมตามที่มันเป็นจริงเลยครับไม่ได้มาบอกว่าแบบต้องเป็นอย่างนั้นต้องดีอย่างนี้เกมมันก็มีเกรดของมันอยู่ครับคือเราไม่สามารถหนีความจริงข้อนี้ได้อย่างเช่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมเกรด B มันเป็นเกมแบบไม่ได้เป็นเกมดังนะเป็นเกมแบบ ทั่วไปอ่ะประมาณว่าแบบอารมณ์เหมือนแบบลองสร้างมาดูแนวนี้อะไรที่ผมมาเล่นเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันมีธีมคล้ายๆกับ จอมยุทธนิดหน่อยเพราะมันชื่อเกมว่า เหลียงซานข้าเจ๋งสุดคือชื่อเกมแม่งก็หาตีนเลยครับก็คือแบบเรียกตีนเลยว่าเหลียงซานข้าเจ๋งสุดและสำคัญนะเกมนี้ผมแบบอวยนิดนึงนะแล้วมันมีระบบ PK ที่เพื่อนๆจะไปเปิดแดงกระทืบใครก็ได้ครับมันก็เดือดและมันมีภาษาไทยผมไม่ค่อยเห็นใครโปรโมทเกมนี้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยทำการตลาดแต่เกมนี้เปิดมานานแล้วในเซิร์ฟเกาหลีนะเดี๋ยวผม auto ดีกว่าจะได้ไม่ดูน่าเบื่อให้มันฟันไปด้วยครับ เปิดมานานแล้วในเซิร์ฟเกาหลีและเป็นเกมเกาหลีนะผมคิดว่าเป็นเกมเกาหลีและตอนนี้มีคนไทยเขาพูดกันเนี่ยอย่างเช่นมาตีบอสด้วยกันกด3ขีดอะไรเขาช่วยเหลือกันตลอดครับก็มาเล่นกันได้ประมาณนี้นี่คือบรรยากาศคร่าวๆหลักๆเกมเกาหลีก็จะมีไปตีมอน แบบสายฟาร์มมอนอ่ะถ้า ใครที่เล่นเกมเกาหลีมาบ่อยจะรู้ว่าเกาหลีเขาสายฟาร์มมอนครับไม่ใช่เหมือนเกมจีนที่มันแนวลงดันนะครับมันแนวแบบว่าทำของลงดัน PVP แค่นั้นอันนี้มันจะแบบทำของฟาร์มมอนแต่ว่าจุดเด่นเขาคือมันเปิด PK ได้มันเน้นเปิดแดงตีกันอารมณ์ประมาณเลยถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่มาเล่นก็ได้ครับแก้เบื่อไม่ต้องอวยเยอะไม่ต้องแบบมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ท้องฟ้ามันเป็นสีดำมันมีกราฟิกเสียเวลาไม่ต้องไปพูดอะไรไม่ต้องไปเรียนรู้ระบบเยอะคือแม่งเพื่อนๆแค่ไปโหลดแล้วมาเล่นครับแล้วก็เข้าไปคุยกับเพื่อนครับไปเสพบรรยากาศอย่างเช่นเขาเรียกว่าสังคมในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูครับสวัสดีครับเนี่ยพิมพ์ได้นะครับเนี่ยภาษาไทยอ่ะ <laughs> กูพิมพ์สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีแบบมันก็คุยเล่นกับเพื่อนนี่คือเป็นเสน่ห์ที่ผม ชอบเกมเซิร์ฟไทยอะไรมันนะหรือว่าเซิร์ฟซีที่มันพิมพ์ได้นะควรจะทำอย่างเงี้ยเพราะส่วนตัวผมจะไปเล่นเกมจีนซะมากกว่าเลยไม่ค่อยได้สื่อสารแต่ก็มีกลุ่มเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันมันก็เป็นอีก feeling หนึ่งแต่นี่ผมทำ quest ไม่ได้แล้วมันตันจริงๆมันต้องทำอะไรอีกหลายอย่างครับผมก็ไม่รู้แต่ผมแค่เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้เพื่อนๆแบบเบื่อๆมาลองเล่นเกมนี้ผมจะไม่แนะนำระบบอะไรนะจะไม่บอกว่าไอ้นี่มันทำอะไรเรื่องเสียเวลาครับผมคิดว่าเพื่อนๆมาเรียนรู้เองแต่ว่าเกมนี้มีความแตกต่างอย่างหนึ่งเท่าที่ผมเล่นมาเวล27นี่คือ มันหา skill ยากผมคิดว่ามันหา skill ยากเพื่อนๆต้องมาเรียนรู้มาเข้ากลุ่มแล้วก็ลองหา skill ดูครับเดี๋ยวผมกดให้มัน auto ตีไปด้วยประมาณนี้สำหรับเกม ข้าเจ๋งสุดที่เหลียงซานเท่านี้ครับไม่มีอะไรมาสั้นๆมาเร็วๆมาไวๆก็ พอดีไปเห็นหลายคนเขาอวยเกม FC หลายเกมแล้วรู้สึกว่า คุณก็ มึงก็อวยเกินอ่ะเกมมันเกมเป็นแบบเกมอย่างกากคุณก็อวยจนเป็นเกมดีไปได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเกมบางทีมันก็ด่าไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวมันจะพัฒนาเองไม่ใช่เอะอะไรก็อวยอวยอวยดิ้นติ่งมาดิ้นแทนคนพัฒนาคนพัฒนาก็จะได้ปรับปรุงตัวครับพอมีคนไปท้วงติ่งหน่อยก็ติ่งก็มาแบบเฮ้ยเกมนี้มึงดีเดี๋ยวเอามาดิโอ้โหเกมดีแม่งมีเยอะแยะครับเกมจริงๆอ่ะเกมอ่ะจีไม่ต้องทะเลาะกันเลยนะไปหาธีมที่คุณชอบแล้วไปเล่นครับไอเกมเนี่ยผมบอกเลยมันต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าบรรยากาศ1มันเป็นเหมือน Blade and Soul แต่ไม่เยอะไม่เยอะเขาเรียกว่าไม่ deep ไม่ละเอียดหรือว่าไม่มี content หลากหลายเท่า Blade and Soul เน้น PK เป็นแบบว่าทำของมาหวดคนครับมาตีกันมาทำอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าไม่ได้ละเอียดหรือกว้างเหมือน Blade and Soul แต่บรรยากาศแม่งเหมือนใกล้เคียงกับ Blade and Soul ก็คือเป็นเกมเกาหลีเป็นแนวแบบตะวันออกร่วมสมัยอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้แค่นั้นจริงๆส่วนเกมอื่นธีมอื่นก็จะเป็นแบบธีมเทพเจ้านอร์ทธีมจีนจ๋าธีม โจรสลัดธีมตะวันตกยุคกลางธีมอะไรแยกกันธีมไปครับแล้วก็ไปหาเกม top ของธีมนั้นเล่นจะดีกว่าไม่ต้องแบบหลอกตัวเองไปเรื่อยครับแบบบางเกมมัน การเคลื่อนไหวมันดูแบบแข็งจะตายอยู่แล้วยังอวยยังบอกว่าเกมนี้นะคือมีระบบที่ดีการ move เสียเวลาคือแค่ใช้สายตาดูก็รู้ครับว่าการเคลื่อนไหวการเดินของตัวละครเกมนั้นมันดีไหมระบบมันแข็งไหมแค่นี้แหละไม่ต้องแบบเพราะคนที่นำเสนอต้องนำเสนอทั้งด้านดีและไม่ดีครับถ้าใครนำเสนอเฉพาะด้านดีให้รู้ไว้ว่าอวยครับอวยแม่งไม่ต่างกับรัฐบาลนี้เลยอวยแม่งไม่ต่างกับ FC ลุงเลยครับคือมันรับไม่ได้ครับประมาณนี้ผมมาสั้นๆคร่าวๆกับเกมนี้ก็คือใครเบื่อๆชอบแนวแบบ Blade & Soul แล้วก็มีกำลังภายในนิดนึงก็ลองมาเล่นเกมนี้ครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟไทยมีคนไทยอยู่เยอะมากโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาแป๊บเดียวไปมาเร็วไปเร็วมาแบบอวยเกมเรียกข้าว่าเหลียงซานเอ้ยไม่ใช่เหลียงซานข้าเจ๋งสุดเด้อะไรประมาณนี้อีหยังวะเก่งๆอะไรประมาณนี้แล้วเจอกันครับไปละอันนี้คือเอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆไม่มีสาระอะไรเลยครับไม่มีประโยชน์ไม่สอนอะไรเลยครับแค่มาแบบ มาแนะนำว่ามีเกมนี้กำลังเปิดแล้วก็เหมือน Blade Soul เล่นได้สนุกระดับกลางๆแก้เบื่อไปแค่นี้แหละไปโหลดมาเล่นกันแล้วเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบาย เนี่ยมีแปลเอาในโทรศัพท์ <laughs> มันมีสังคมของเกมอยู่ครับ